ครัวนานาก็ต้องสารภาพนะคะ ตอนเปิดเวทีเนี่ยอยากรู้จักนะคะเขาไม่ใช่ อะไรนะคะ ช่องเขาแสนกว่าซับนะคะทุกคน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบG Channel นะครับผม
ก็เห็นหลาย ๆ คนร้องเพลงอยู่
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ
ยายยายยายพาทัวร์เนี่ยผมไม่รู้จักนะครับคืออ่า ผมคือผมจะรู้จักเฉพาะคนที่แบบว่าผมจะคัดหน้าตาก่อนอ่ะเออคัดหน้าตาก่อนแต่ถ้า
ใช่ไหม
ยายพาทัวร์นี่ผมโอ้โหเห็นหน้าผมไม่อยากรู้จักเลยอ่ะไม่รู้จักแกเลย ผมไม่กลัวคนเดียวผมไม่กลัวแต่พี่เดือนเนี่ยพี่พาทัวร์เนี่ยไม่กลัวไม่กลัว ความจริงความจริงในใจ
ไม่พี่ขออนุญาตผมยังขออนุญาตผมยังขออนุญาตผมยัง
เบาได้เบานะครับเบาได้เบานะครับ พร้อมเลยพี่เดือน คุณปิดกล้องไปเลยได้ไหมผมไม่อยากเห็นหน้าคุณตอนร้องเพลงเลยพี่เดือน
ทุกคนพร้อมพร้อมหนวกหูยังคะพร้อมหนวกหูยังคะพร้อมหนวกหูยังคะ
เธอไม่รู้ใช่ไหม ว่าฉันนั้นมาจากไหน ฉันเป็นใคร เธอจะแคร์หรือเปล่า ฉันนั้นมาจากดิน ไม่ได้มาจากดาว ดูนิ้วก่อน รับทุกอย่างได้ไหม ในวันนี้ฉันให้เธอตัดสินใจ จะทุกข์ทนลำบากกับฉันไหม ฉันมีแต่รัก รักที่กินไม่ได้ ฉันมีแต่ใจ ที่ช้ำมาแล้วหลายครั้ง ฉันมีแต่ตัว ถ้าเธอไม่กลัว พลาดพลั้ง แล้วคนมาจากดิน จะรักเธอไปจนสิ้น ลมหายใจ เธอรู้แล้วใช่ไหม ว่าฉันไม่มีอะไร แล้วเธอยังจะไปด้วยกันหรือเปล่า ฉันนั้นมาจากดิน ไม่ได้มาจากดาว ดูฉันก่อน รับทุกอย่างได้ไหม ในวันนี้ฉัน ตัดสินใจ จะทุกข์ทนลำบากกับฉันไหม นิ้วมีแต่รัก รักที่กินไม่ได้ นิ้วมีแต่ใจ ที่ช้ำมาแล้วหลายครั้ง นิ้วมีแต่ตัว ถ้าเธอไม่กลัว พลาดพลั้ง แล้วคุณมาจากดิน จะรักเธอไปจนสิ้น ลมหายใจ แล้วคนมาจากดิน จะรักเธอไปจนตาย นิ้วสัญญา <laughs>
เออ เออ เออ